ครับ เรียนท่านศักริยาบินสและประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา ผู้แทนท่านจุฬาราชมนตรี ท่าน ดอกเตอร์อิสมาแอล ลุตฟีจปาติยา ท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่ เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านนายแพทย์วิรุณพร ทัตกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข ท่านภักดีมะแอ ประธานสมาพันธ์ผู้ประกอบ กิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย นายกสมาคมผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ทั้งสามสมาคม คุณสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลาม และกิจการฮัจญ์ ของกรมการปกครอง ท่านผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ที่เข้าร่วมประชุม แล้วก็พี่น้อง สื่อมวลชนครับที่เคารพทุกท่านครับกระผมนายศักดิ์ชัยแตงห่อรองอธิบดีกรมการปกครอง ได้รับมอบหมายจากท่าน อธิบดีกรมการปกครอง ท่านร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภักดิ์ในฐานะของเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย นะครับตอนนี้ท่านติดภารกิจ นะครับไปตรวจราชการกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้มอบให้ผม ในฐานะที่ดูแล กิจการ ของกองส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ยนะครับ ได้มา พบปะกับท่านผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ทุกท่าน นะครับ ก็ เพื่อที่ จะมาเล่านะครับให้ท่านฟังบ้างว่า เมื่อกรมการปกครองเนี่ยนะครับ รับมอบงานมาจากกรมการศาสนาแล้วเนี่ยนะครับ เรามีแนวทางที่จะดำเนินการอย่างไรต่อไป ก็อยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าทางกรมการปกครองนะครับ มีความ ตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับ ในฐานะที่ได้รับ มอบหมายงานนี้มาเนี่ยว่า เราจะทำอย่างไรนะครับ ที่จะสามารถดูแล นะครับ ผู้ ประกอบกิจการฮัจญ์นะครับ พี่น้องมุสลิมผู้ที่จะไปแสวงบุญ นะครับทำอย่างไรที่จะทำให้การดำเนินการ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย สำเร็จราบรื่นแล้วก็ลุล่วงไปด้วยดี นะครับ การประกอบกิจการฮัจญ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักสำคัญทางศาสนาที่ มุสลิมทุกท่านนะครับ ตั้งความหวังว่าจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยสักครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับ แล้วก็การที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับจำเป็นที่จะต้องมีความพร้อมนะครับในสามเรื่อง นะครับในสามเรื่องด้วยกัน ในเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของการที่จะต้องมีทรัพย์สินเพียงพอที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์โดยที่ไม่เดือดร้อน ในเรื่องที่สองนะครับ จะต้องมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับ ที่จะไป เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้ แล้วก็ในเรื่องที่สามเรื่องของความปลอดภัยนะครับ การอำนวยความสะดวกต่างๆในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ในเรื่องของความพร้อมด้านทรัพย์สินนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลที่พี่น้องมุสลิมที่ประสงค์จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อม นะครับ ของแต่ละบุคคลด้วยตนเอง ในส่วนของภาครัฐที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นว่ากรมการปกครองเนี่ยนะครับ ก็มีหน้าที่ในการให้การสนับสนุนนะครับ และยังประสานกับส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทาง ด้านของกระทรวงสาธารณสุข เรื่องของการดูแลสุขภาพ ของมุสลิมที่อยากเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ กรมการปกครองก็จะอำนวยความสะดวกนะครับ สร้างหลักประกันและความมั่นใจว่า เมื่อเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์แล้วเนี่ยนะครับ ตลอดการเดินทางไปการไปอยู่นะครับ ในสถานที่ที่เราไปประกอบพิธีรวมกระทั่งถึงการเดินทางกลับมายังประเทศไทยเนี่ยนะครับ เป็นไปด้วย ความปลอดภัยแล้วก็สะดวกราบรื่น อันนี้ก็ ก็เป็นหน้าที่ของส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ก็จะต้อง ประสานงานกันเพื่อให้การดำเนินการนะครับ หรือว่าการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยเป็นไป ด้วยความ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ก็นำเรียนให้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 ทุกท่านเนี่ยนะครับ ได้ได้ทราบร่วมร่วมกันนะครับ ทีนี้หลังจากที่ หลังจากที่ทาง กรมการปกครองเนี่ยนะครับ ได้รับโอนกิจการฮัจญ์เนี่ยนะครับ มาจากทางกรมการศาสนาแล้วเนี่ย นะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุสำคัญที่ไปดูทางกรมก็ไปดูว่าสาเหตุสำคัญที่เขาให้โอนภารกิจจากทางกรมการศาสนาเนี่ยมาไว้ที่กรมการปกครองเนี่ย สาเหตุหลักเนี่ย นะครับ ก็คือการดูแลพี่น้องมุสลิม แล้วก็ทางกรมการปกครองของเราเนี่ย เรามี นะครับ เรามี นายอำเภอ นะครับ อยู่ทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ย แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ เรามีกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ มีคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งถือว่าใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน นะครับ สามารถที่จะช่วยดูแลประชาชนเนี่ยได้อย่างทั่วถึง แล้วก็พระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย ก็กำหนดนะครับให้เป็นหน้าที่ของกรมการปกครองในการที่จะช่วยดูแลส่งเสริมแล้วก็สนับสนุน เพราะฉะนั้นก็คิดว่าถ้าเอากิจการฮัจญ์นะครับ มาไว้ที่กรมการปกครองเนี่ย การทำงานก็น่าจะสอดประสานไปในแนวทางหรือว่าไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ ทีนี้เมื่อกรมการปกครองของเราเนี่ยนะครับ เราได้รับมอบภารกิจมาแล้วเนี่ย กรมการปกครองได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ที่ผมจะเรียนให้ท่านทราบนะครับ กฎหมายที่ให้โอนภารกิจงานของฮัจญ์มาอยู่ที่กรมการปกครองเนี่ยนะครับ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ หลังจากที่กฎหมายมีผลบังคับใช้เนี่ยนะครับ กรมการปกครองเนี่ยก็ได้มีการจัดประชุมนะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องจัดประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย ขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ได้ตั้งกองขึ้นมานะครับ เราได้ตั้งกองส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ แล้วก็จากการที่ ตัวแทนนะครับของเราเนี่ยนะครับได้ไปประชุมกับ ทางประเทศซาอุ นะครับ ในปีนี้เนี่ยนะครับทางซาอุดิอาระเบียนะครับก็จัดสรรโควต้าให้กับประเทศไทยเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยเขาจัดสรรให้มาเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย คน ผมได้ไปดูรายงานของทางกรมการศาสนาก็ปรากฏว่า ผู้ที่ไปแสวงบุญของเราเนี่ยก็ไม่ครบนะครับ ยังไปไม่ถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย คนนะครับ ตัวเลขผมจำได้ว่าประมาณสัก เก้าพันสี่ร้อย เศษๆประมาณ เก้าพันสี่ร้อย ที่ปีที่แล้วเราไปนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับคณะกรรมการที่ที่ทางคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เขาตั้งคณะอนุกรรมการไปประสานงานกับทาง ซาอุดิอาระเบียนะครับ เขาได้กำหนดนะครับ เขาได้กำหนดเงื่อนไขนะมาให้ทางประเทศไทยเนี่ยต้องถือปฏิบัตินะครับ ในเรื่องแรกเนี่ยนะครับที่อยากจะเรียนท่านก็คือว่า เขาได้กำหนดว่าในปีนี้เนี่ยทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับก็จะจัด ให้สายการบินของแห่งชาติของเขาเนี่ยนะครับมารับนะครับมารับขนผู้ที่จะไปแสวงบุญเนี่ย เป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่จะไป ถ้าถ้าคิดเป็นยอดเต็ม หนึ่งหมื่นสามพัน คนเนี่ยในยอดจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน คนเนี่ยก็จะต้องเอาสายการบินของประเทศของของซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับซึ่งทราบว่าเป็นเขามอบให้สายการบินฟลายนาสเนี่ยมารับขนเนี่ยก็ จะต้องรับขน หก พันห้าร้อย คน ที่เหลือเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเป็น มอบให้เป็นหน้าที่ของสายการบินแห่งชาติของประเทศไทยที่จะดำเนินการรับขนผู้ที่จะไปแสวงบุญนะครับ อันนี้ในในข้อแรกที่เขากำหนดให้ให้ให้เราเนี่ยนะครับต้องปฏิบัติ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีกำหนดในเรื่องของการชำระเงินค่าเช่าที่พักค่าอาหาร การเก็บค่าบริการเพิ่มเติมสำหรับเต็นท์ที่พักที่อาราฟะห์ แล้วก็เรื่องของการนำเข้าข้อมูลในระบบออนไลน์ ซึ่งเขาได้กำหนดเวลาว่าให้เราดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนเดือนรอมฎอนนะครับ แล้วก็เหตุผลเนี่ยนะครับ เหตุผลที่ทางการซาอุเนี่ยครับ เขาต้อง กำหนดการต่างๆมาเนี่ยนะครับ ทางผู้แทนของเราที่ไปเจรจาเนี่ยก็กลับมาเล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วทางซาอุเนี่ยนะครับ เขาต้องบริหาร เขาต้องบริหารจัดการประเทศต่างๆที่นะครับที่มี ที่มีประชาชนของประเทศนั้นๆเนี่ยไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ นะคนที่เดินทางไปเนี่ยก็ถึงประมาณ สองล้านกว่าคนในแต่ละปี เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นความจำเป็นที่เขาจะต้องจัดระเบียบ และการจัดระเบียบของเขาเนี่ย ก็มาถึงเราด้วยว่าเขาก็ต้องกำหนดเงื่อนไขข้อปฏิบัติต่างๆเนี่ยนะครับให้เราถือปฏิบัติตามที่เขากำหนด นะครับ อันนี้ก็จะถือโอกาสเนี่ยได้แจ้งให้พวกเราได้ทราบรายละเอียดว่าเขาได้กำหนดข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆอย่างไรบ้าง นะครับ ให้พวกเราได้รับทราบว่าเราจะได้ดำเนินการให้สอดคล้องให้เป็นไปในตามแนวทางที่เขากำหนด เพื่อให้การเดินทางเนี่ยสามารถจะเป็นไปด้วยความสะดวกราบรื่นนะครับ ทีนี้ ทิศทางของกรมการปกครองที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ ในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานใหม่นะครับ ที่รับผิดชอบมาเนี่ยก็เรียนกับทุกท่านว่ากรมการปกครองรับ งานมาเนี่ยพร้อมกับความ พร้อมกับความกังวล ความกังวลของเราเนี่ยคือกังวลว่าเราจะทำอย่างไรเนี่ยทำให้ดีที่สุด นะครับทำให้ดีที่สุดในการที่จะตอบสนองผู้ประกอบการในการที่จะตอบสนองนะครับพี่น้องมุสลิมของเราที่จะเดินทางไป ไปไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยว่าได้รับการดูแลได้รับการเอาใจใส่ นะครับอย่างดีที่สุดเท่าที่กรมการปกครองจะสามารถทำได้นะครับในเรื่องแรกเนี่ยนะครับในเรื่องแรกก็คือเรื่องของ จำนวนของผู้มีสิทธิ์ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในแต่ละปี นะครับ ทำอย่างไรที่จะให้คณะอนุกรรมการของเราที่เราตั้งไปเนี่ยไปประชุมกับเขาเนี่ยนะครับสามารถตอบได้ว่าเรามีจำนวนคนที่จะไปในแต่ละปีนะครับเท่าไหร่ ก่อนที่คณะอนุจะไปเนี่ยครับผมก็ได้คุยกับทางผอ.สมชัยที่เป็นฝ่ายเลขาของท่านอธิการบอกว่าเราจะไปประชุมกับเขาเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบเลย นะครับว่า เราจะมีจำนวนคนเนี่ยเท่าไหร่เขาให้โควต้าเรามา หมื่นสามพัน เนี่ยมันพอหรือไม่พออย่างไรที่ผ่านมาก็อนุมานว่าในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีผู้ไปแสวงบุญเนี่ยประมาณเท่าไหร่เขาก็ให้โควต้ามาตามนั้นแต่ที่พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับทราบว่า ทางกรมการปกครองเนี่ยทางกองฮัจญ์เนี่ยได้ปิดนะครับ ได้ปิดการลงชื่อไปแล้วก็ผมก็ถามเขาว่าเเรามีตัวเลขเท่าไหร่ตอนนี้เขาบอกว่าได้ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพันสี่ร้อย ได้ได้ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย ปิดไปแล้วเมื่อวันที่หก ทีนี้ เจ็ดพันสี่ร้อย ถามทางนี้ว่าแล้วเขาสามารถลงทะเบียนได้หมดไหมเขาก็บอกว่า ทาง ผู้ประกอบการเนี่ย ก็อยากจะให้ขยายเวลา เราจะขยายเวลาอีกได้ไหม น่าจะเป็นคำถามที่ท่านอยากถามผมว่า เราจะขยายเวลาอีกได้หรือเปล่า การขยายเวลาเนี่ย มันจะไปพัวพันกับเรื่องอะไรบ้าง ก็ไปพัวพันกับเรื่องจำนวนตัวเลขที่แน่นอนเรื่องกำหนดการตารางบินสายการบินเรื่องการทำวีซ่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะพันกันไปหมด นะครับเราก็ ผมก็ถามนะครับผมก็ถามทางผอ.กองฮัจญ์เนี่ยผอ.สมชัยถามแล้ว ถ้าเขามาถามขอขยายเวลาเนี่ยตอนนี้ที่เราปิดไปแล้วเนี่ย เราปิดไปเนี่ยเด็ดขาดไหม อันนี้ยังไม่ต้องให้ท่านถามนะยังไม่ยังไม่ต้องให้ท่านถามเนี่ยผมก็ ผมก็พูดต่อไปว่าแล้วถ้าเกิดเขาถามมาอย่างนี้เราพอที่จะขยายเวลาให้เขาได้ไหม ถ้าขยายมันจะเกิดอะไรขึ้น ผลเสียที่จะตามมาเนี่ยเป็นอะไรผลดีเป็นอะไร นะครับถ้าเราขยายเวลาไปเนี่ยเราจะสามารถที่จะดำเนินการได้ทันไหม ในเรื่องของการจัดการต่างๆขณะที่ผมเรียนท่านว่าเอ่อตอนนี้ กำหนดการของเราเนี่ยเราพยายามที่จะกำกับให้เวลาเนี่ยเป็นไปตามปฏิทิน ท่านพอนึกออกนะปฏิทินในการดำเนินงานของเราเนี่ยให้เป็นไปตามปฏิทินว่าปฏิทินของเราเนี่ยในถึงช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรถ้าเราขยายเวลาไปอย่างนี้แล้วเนี่ยผลกระทบมันจะมีอะไรบ้าง ผลกระทบเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ก็ให้ทาง ฝ่ายกองทัพเนี่ยไปพิจารณาผมเชื่อว่าเดี๋ยวท่านจะสอบถาม ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีมันมีช่องทางไหนบ้าง ไม่ต้องให้ท่านมาขอเนี่ยถ้าเราคิดอยู่แล้วว่า ส่วนใหญ่ท่านบอกว่าอยากจะให้ขยายระยะเวลา เขาบอกกับผมว่า หลังจากที่ปิดการลงทะเบียนไปแล้วก็จะเปิด การลงทะเบียนให้กับผู้ประกอบการใช่ไหมที่จะเอาคนของท่านเนี่ยนะครับมาลงทะเบียนฝั่งเนี้ย ก็ถามก็ต่อไปว่าที่คุณเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยถึงวันที่เท่าไหร่ เขาบอกผมว่าถึงวันที่ ยี่สิบสามเลยนะยี่สิบสาม ถ้าผมจำไม่ผิดยี่สิบสามผมก็ถามเขาต่อไปว่าเอาถ้าอย่างนั้นคุณเปิดสองขาได้ไหม ที่เราคิดน่ะคุณเปิดสองขาได้ไหมว่า ในระยะเวลาที่ให้ทางผู้ประกอบการลงทะเบียนทาง คนของผู้ประกอบผู้ประกอบการเองผู้ที่ประสงค์จะไปเนี่ย หากว่ายังมีคนเนี่ยคุณช่วยผ่อน ผ่อนคลายให้เขาอีกนิดหนึ่งได้ไหมเพื่อที่ว่า อาจจะผมก็ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมอ่ะเขาถึงไม่สามารถที่จะมาลงทะเบียนได้ก็ อนุมานนะว่าน่าจะมีว่าปัญหาเรื่องทางการเงินเรื่องเรื่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคุณคุณพอที่จะผ่อนผันได้ไหม ถ้าหากว่ามันเป็นไปได้มันก็จะได้ประโยชน์ กับทุกฝ่ายคือทั้ง ผู้ที่ตั้งใจที่จะไปเขาก็ได้มีโอกาส ที่จะไปถูกไหมครับอันนี้ตั้งใจจะไปก็มีโอกาสที่จะไปแต่ว่าขณะเดียวกันทางฝ่ายเลขาเนี่ยก็ต้องไปดูว่าไอ้การผ่อนผันอย่างนี้เนี่ยแล้วคุณสามารถที่จะเดินงานต่อไปได้หรือเปล่าจะไปขัดข้องเกี่ยวกับเรื่องจำนวนเรื่องการกำหนดตารางบินเรื่องอะไรอะไรต่างๆหรือไม่ก็ ให้เขาไปพิจารณาดูในเบื้องต้นที่คิดว่าถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยก็คือว่า ถึงวันสุดท้ายก็คือวันสุดท้ายที่กำหนดให้ทางผู้ประกอบการลงทะเบียนคนของทางผู้ประกอบการเอง อันนี้อันนี้คือเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องของ เรื่องของจำนวนคนที่ไปที่แน่นอนแล้วผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย จะต้องวางระบบจะต้องวางระบบเราจะแก้ปัญหายังไงเนี่ยให้มันสามารถที่จะเป็นไปด้วย เป็นไปด้วยความราบรื่น เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาเข้าที่ประชุมได้คุยกับท่านสุรินทร์ท่านสุรินทร์ก็พูดถึงว่า เนี่ยแล้วบางทีสามีไปภรรยาไม่ได้ไปผมเหตุอย่างนี้ มันน่าจะขัดกับหลักธรรมชาติ น่าจะขัดกับหลักธรรมชาติว่าถ้าสามีไปภรรยาก็ควรจะได้ไปด้วยมันเป็นปัญหาข้อขัดข้องต่างๆเหล่านี้ เราจะแก้ปัญหายังไง เราเราเราจะแก้ปัญหายังไงทั้ง ผอ.กองฮัจญ์ ผอ.สมชายบอกว่าเดิมทีกรมศาสนาเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาละเขาเปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์ถูกไหมครับลงทะเบียนไปแล้วลงได้ไม่พร้อมกันถ้าหากว่าเอาคนอื่นที่มาแทนเนี่ยก็อาจจะมีการร้องเรียนผมว่าอย่างนี้คุณอาจจะต้องไปหาวิธีการแก้ก็ต้องคุยกับพวกเราว่าไอ้แนวทางอย่างเงี้ยมันควรจะแก้ยังไง ในแง่ของหลัก ในแง่ของหลักธรรมชาติถ้าสามีไปภรรยาต้องไปด้วยถูกไหมครับหรือ จะให้สามีเขาไปคนเดียวภรรยาเขาอยากไปในกรณีที่เขามีความเขาต้องสามารถที่จะไปด้วยกัน ต่างๆเหล่านี้ก็ มาหาแนวทางที่จะที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันว่าทำอย่างไรถ้ามันเป็นปัญหาติดขัดเรื่องของการลงทะเบียนเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยเราจะแก้แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมต้องเรียนกับพวกเราทุกท่านเนี่ยทราบก่อนว่า เรารับงานจากกรมการศาสนามาเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นการรับงานใหม่เพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องเดินงานตามที่เขาวางไว้แล้ว ท่านพอนึกออกไหมเขาวางไว้แล้วเขาวางเรื่องของการลงทะเบียนเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาวางไว้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะมาแก้ไขปรับปรุงอะไรตอนระยะที่เราช่วงเปลี่ยนผ่านเราคงเราคงทำไม่ทัน เราก็ต้องพยายามที่จะเดินรับงานมาแล้วก็ คล้ายกับภาระผูกพันที่มีอยู่ไว้แต่เดิมเนี่ยต้องพยายามที่จะทำตรงนั้นเนี่ย ให้เรียบร้อยแล้วปีถัดๆไปเนี่ยเราก็ค่อยหาทางว่าปัญหาอยู่ตรงไหนท่านบอกว่ามีปัญหาอะไรท่านบอกว่ามีปัญหาอะไรเราก็มาหาทางแก้ไขนะครับ ในเรื่องที่สองเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องราคา ก็อาทิตย์ที่มีการ พูดกันมากว่าราคาเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ นะครับในการที่ผู้แสวงบุญจะไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยราคาต้องสมเหตุสมผล นะครับราคาสมเหตุสมผลแล้วมาตรฐานของการบริการ นะครับก็ต้องให้สอดคล้องกัน กรมการปกครองนะครับก็ไม่มีนโยบายที่บอกว่า ถ้าหากว่าทางท่านผู้ประกอบกิจการเนี่ยท่านลดราคาลงมาแล้ว แต่ว่า ท่านก็ไปลดเรื่องมาตรฐานของ การดูแลถูกไหมครับ ท่านก็บอกอ้าวก็ถ้าราคามันลดลงมามาตรฐานมันก็ต้อง ลดตามไปด้วยของ ของดีราคาถูกน่าจะไม่มี ในแง่ในแง่ของหลักความเป็นจริงอ่ะเราเราเราแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงถูกไหมครับถ้าเราไม่พูดเรื่องจริงเราไม่เอาความจริงมาพูดกันเนี่ยการแก้ปัญหาของเรามันก็แก้ไม่ถูกจุดเราก็ต้องยอมรับความจริงถูกไหมแต่เราก็อยากเห็นว่า มันก็ควรจะมี เหมือนกับมีมีราคาที่เป็นมาตรฐานกลางว่า สมมุติว่าถ้าหากว่า ผมต้องเสียเงินเท่านี้ในการที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ด้วยมาตรฐานกลางคือว่าผมจะได้รับการบริการ อย่างไรบ้าง แต่เกิดสมมุติว่า ผมฐานะทางเศรษฐกิจดีถูกไหมครับ ผมเสียในราคาที่ ที่สูงขึ้น ผมก็ควรจะได้รับ บริการอย่างดีว่าง่ายๆเหมือนเราไปพักโรงแรมเนี่ยมันก็มีโรงแรมห้าดาวสี่ดาวสามดาว ยกตัวอย่างอย่างนี้ นะยกตัวอย่างอย่างนี้ เราก็ไม่เราก็คิดว่ากรมการปกครองก็จะ ช่วยดูนะครับช่วยดูแล้วก็ประสานกับพวกเราว่าจะแก้ปัญหาตรงจุดไหนอย่างไร ซึ่งมันมีอีกตั้งหลายเรื่องที่เขาพูดกัน มีทั้งเรื่องของราคาเครื่องบินอะไรต่ออะไร และปีนี้ที่ผมกังวลใจ เดี๋ยวทางผอ.สมชัยคงมาเล่าให้ท่านฟังผมกังวลใจผมดูที่คณะอนุกรรมการของเราที่ไป ที่ไปเจรจากับทางการซาอุกลับมาเนี่ย มันมีรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจากเดิมที่เราไม่ เราไม่เคยต้องเสียเนี่ยนะครับ เขาก็มาเก็บเรื่องของ เขาก็มาเก็บเรื่องของค่าเต็นท์ที่พักค่าอะไรต่างๆเขาเก็บเพิ่มขึ้น ราคาของเขาที่มาเก็บกับเราเก็บเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้อง เราต้องเสียให้เขาโดยที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ มันก็ทำให้ผู้ที่จะไปแสวงบุญพี่น้องเราเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ใน ในเรื่องที่สามนะครับ ในเรื่องที่สามที่ทางกรมการปกครองก็ต้องมามาหารือกับเราเนี่ยว่า เรามีแซะมีตัวแทน มีผู้นำกลุ่มย่อยต่างๆเหล่านี้ มันจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะ ให้มีการ ให้มีการขึ้นทะเบียนทำทะเบียนทำทะเบียนผู้นำกลุ่มย่อยทำทะเบียนแซะอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยให้ความรู้อะไรต่ออะไรต่างๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะได้เป็น เพื่อที่ได้เป็นหลักประกัน เพื่อที่ได้เป็นความเป็น ความเป็นที่เชื่อถือความน่าเชื่อถือต่างๆเหล่านี้ให้กับพี่น้องของเราที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะ แนวทางในอนาคตว่าจะหารือกับพวกเราว่าถ้าเราทำอย่างนี้ จะดีไหมเราก็จะสามารถที่ที่จะประสานงานเราก็สามารถที่จะดูแลได้ แต่ไม่ได้หมายความว่านะครับว่าไอ้กรมการปกครองอยากให้มีการขึ้นทะเบียน แล้วอยากจะไปควบคุมกำกับดูแลไม่ใช่ นะครับในความคาดหวังของกรมการปกครองที่ผมเรียนท่าน ตั้งแต่ต้นว่าเมื่อรับภาระงานมาเนี่ย เราต้องการทำให้ดีที่สุด เราต้องการดูแลนะครับดูแล ทุกท่านนะฮะที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในกระบวนการของการนำ ผู้แสวงบุญเนี่ยนะครับ ไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ซาอุว่า ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยกรมการปกครองต้องการทำให้ดีที่สุด จะทำให้ดีที่สุดได้ไงก็ต้องความร่วมมือจากพวกเราทุกฝ่ายแล้วก็ปัญหาต่างๆก็มาคุยช่วยกันแก้ไขและกำหนดหลักเกณฑ์ กฎเกณฑ์กติกาขึ้นมาภายใต้การเห็นชอบร่วมกันเราก็คิดว่าถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์โดยรวมก็จะตกกับพี่น้องเราที่เป็นผู้ที่จะไปแสวงบุญนะครับผู้ที่ไปแสวงบุญอันนี้ก็เป็นในในเรื่องที่สามนะครับแล้วก็ในเรื่องที่สี่เนี่ยครับ เรื่องของการยกระดับ นะครับ การให้บริการแก่ผู้แสวงบุญที่ประเทศซาอุที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ทั้งในเรื่องรถยนต์ที่พักอาหาร ครับ ว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้บริการเนี่ยดีขึ้น อันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนเนี่ยที่จะต้องมาร่วมกันคิดนะครับ มาร่วมกันคิดว่ามาช่วยกันคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้เราได้รับบริการที่ดี ราคาที่เหมาะสม ผมต้องขออนุญาต ผมก็ขออนุญาตเรียนกับทุกท่านตามตรงว่า พอรับเรื่องนี้มาดู เราจากเดิมที่เราไม่ไม่เคยมีความรู้ เราก็ไปถามนะครับ ก็พยายามที่จะถาม พยายามที่จะรับฟังจากส่วนที่เกี่ยวข้อง อย่างเมื่อเช้าเนี่ยคุยกัน กับท่านสุรินทร์เนี่ยท่านก็บอกเอ๊ะ เรื่องของค่าเช่าที่พักที่มันแพงมากๆ อย่างเนี้ยมันจะมีแนวทางที่เราจะแก้ปัญหายังไง คล้ายเขาก็บอกว่าเวลาเราไปแล้ว เราไม่ได้ไปเช่าที่พักกับเจ้าของที่พักโดยตรง มันมีแบบนี้หรือเปล่า อย่างเงี้ย หรือว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้ ถ้าเราเช่ากับที่พักโดยตรง มันก็น่าจะราคาถูกลง มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง ผมทราบอยู่แล้วว่าทุกปี ผมทราบอยู่แล้วว่าทุกปีพวกท่านจะต้องมาเช่าบ้านหลังนี้ พอเสร็จพิธีปุ๊บผมก็ไปเช่าเลย เช่ากับเจ้าของบ้าน ผมก็เช่าไว้ละ อาจจะมีวางเงินวางอะไร ผมก็ทำของผมไป พอเสร็จแล้วพอปีหน้าท่านมาท่านจะมาเช่าบ้านหลังนี้ เจ้าของบ้าน รายเดิมบอกว่า ให้คนอื่นเช่าไปแล้ว ท่านจะอยู่บ้านหลังนี้ท่านก็บอกว่า ผมบอกเอามาก็ได้มาเช่ากับผม ผมต้องคิดราคาเพิ่มถูกไหม ผมต้องมีกำไร ต่างๆเหล่านี้เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้เราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร แล้วก็หลายเรื่องที่ทาง เอ่อทาง ทางซาอุเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ต้องการที่จะจัดการให้เป็นระเบียบ เพราะคนอย่างที่เรียนตอนต้นว่าไปเป็นจำนวนมาก เมื่อ เมื่อตอนต้นเดือนผมไปกับพี่พี่หมอเนี่ยท่าน นายแพทย์วิรุณเนี่ยไปไปประชุมที่จาการ์ตาอินโด แต่วันนั้นเขาพูดถึงทาง เขาพูดถึงเรื่องของการที่จะดูแลสุขภาพครูเขาก็เอาตัวอย่างของหลายๆประเทศให้เราดู เราก็ไปดูก็ไปนั่งฟังหลายประเทศเนี่ยนะครับ เขาก็มาพูดให้ฟัง ในแต่ละประเทศอย่างอย่างอินโดเนี่ยเขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยแสนเจ็ดปีนี้เขาจะไปสองแสนหนึ่ง เขาออกกฎหมาย ของเขาเนี่ยมีกฎหมายเขาบังคับ ถามว่าซาอุจำเป็นไหมผมคิดว่าถ้าเราเป็นประเทศซาอุเราก็จำเป็นนะ เราจำเป็นที่จะต้องกำหนดเงื่อนไขให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบประเทศ ถ้าไม่กำหนด มันจะปั่นป่วนมันจะวุ่นวาย คนมาเป็นสองล้านจะจัดแจงยังไงเนี่ยนึกท่านนึกท่านพอนึกภาพออกไหมครับ ว่ามันต้องจัดการและไอ้การจัดการของเขาเนี่ยก็ ท่าน นายท่านหัวเขาจัดการประเทศใหญ่ๆที่คนไม่เยอะเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้ก็ เขาจัดการมาหลายปีแล้วด้วย ตอนนี้ก็มาเหลือเนี่ย ประเทศที่คนไปน้อยน้อยน้อยเนี่ยก็ค่อยๆจัดการไปเรื่อย มันก็ส่งผลกระทบกับเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันนี้เป็นแนวทางที่ เป็นแนวทางที่กรมการปกครองก็ ในเบื้องต้นที่เรา ที่เรากำหนดมาว่ามันควรจะทำหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเราคิดว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เรายังทำแต่ถามว่ากรมการปกครองทำเองได้ไหมไม่ได้ กรมการปกครองก็ต้อง อาศัยความร่วมมือจากผู้ประกอบการทุกท่าน ส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านทั้งทาง ท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ยเราต้องไปรับฟังทางคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเราก็ต้องไปรับฟัง คณะกรรมการ ของแต่ละจังหวัดรวมไปถึงพวกท่านที่เป็นผู้ประกอบการ กรมการปกครองก็ต้องไปรับฟังในฐานะเป็นฝ่ายเลขา พี่น้องภาคประชาชน พี่น้องที่ ไปประกอบพิธี ทั้งหลายเราก็ต้องรับฟัง รับฟังแล้วเพื่อมาประมวลมาประชุมปรึกษาหารือกันว่า ต่อปัญหา แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ให้ประโยชน์สูงสุดตกกับ พี่น้องของเราที่ไปแสวงบุญอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของกรมการปกครองนะครับ ก็ สุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็อยากจะ เรียนยืนยันนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของท่าน ท่านอธิบดีกรมการปกครองซึ่งได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ เป็นฝ่าย เลขาของ นะครับ ของคณะกรรมการใหญ่คณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ยว่า นะครับกรมการปกครองมีความตั้งใจนะครับท่านอธิบดีให้ผมมานำเรียนว่าเรามีความตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะทำอย่าง เต็มกำลังความสามารถและขอให้ท่านมั่นใจว่า มีเรื่องอะไรต่างๆที่ท่านจะเสนอความคิดเห็นอยากจะสอบถามมีประเด็นข้อสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยเราพร้อมที่จะรับฟังในฐานะที่เป็นฝ่ายเลขาที่จะรวบรวมปัญหาอุปสรรคหรือว่าในเรื่องของการพัฒนาอันนี้เป็นก้าวแรก นะครับก้าวแรกของของกรมการปกครองเราก็เริ่มนับมาตั้งแต่เดือน ธันวาที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ ก็เริ่ม ตั้งมาก็ทางท่านผอ.สมชัยนี่ก็เป็นผอ.กองฮัจญ์คนแรก นะครับซึ่งเริ่มตั้งมาเลย เราก็จะพยายามทำอย่างเต็มกำลังความสามารถครับวันนี้ก็ให้คำมั่น นะครับกับ กับคณะของพวกเราทั้งหลายว่ากรมการปกครองจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ร่วมค้นหาทางสายกลางแห่งอิสลามกับสำนักจุฬาราชมนตรีในรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์กู๊ดลิฟวิ่งจานดำช่อง หนึ่งสาม เจ็ด วันจันทร์ถึงพฤหัส ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับชวนคิดชวนคุยการสนทนาประเด็นความรู้ร่วมสมัย ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนำเสนอผลงานและกิจกรรมเด่นสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสารธรรมอิสลามโดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พบกับรายการถามตอบปัญหาอิสลามในทางสายกลางวิเคราะห์สถานการณ์โลกมุสลิมะวันนี้เปิดโลกการศึกษาเครือข่ายสหกรณ์กิจกรรมสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีเกษตรมุสลิมและมุสลิมรักความสะอาด เติมเต็มกับสาระความรู้อิสลามที่หลากหลาย ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวันทาง Good Living จานดำช่องหนึ่งสามเจ็ดร่วมบริจาคเพื่อการเผยแพร่อิสลามคือการร่วมสร้างความดีตามแนวทางแห่งอัลลอฮ์บริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบิ๊กซีหาดใหญ่ชื่อบัญชีกองทุนการจัดทำรายการโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีเลขที่บัญชี แปด แปด เจ็ด ศูนย์ สาม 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก